สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภอาจารย์นิวค่ะ กลับมาพบกับคลิปดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็เช่นเคยค่ะสำหรับท่านที่มาดูกันประจำอยู่แล้วนะคะ ก็รู้รู้รู้ราศีของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งอาจารย์นิวแบ่งแบบไทยนะคะ แบบศาสตร์ไทย ส่วนท่านที่เข้ามาดูใหม่เลยเนี่ยนะคะ ก็เช็คราศีของตัวเองได้ที่ข้างใต้คลิปนะคะ ตรงที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์อาจารย์นิวจะพินเอาไว้ให้นะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี แต่ว่าลัคนาเนี่ยต้องรบกวนไปลองคำนวณหาเองในเว็บไซต์ข้างนอกนะคะ เพราะว่า มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้เส้นรุ้งเส้นแวงเวลาเกิดสถานที่เกิดอะไรพวกนี้นะคะ ใช้เว็บไซต์จะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าอ้าวมาดูกันเลยค่ะว่าเดือนนี้นะคะ เดือนแห่งความรักเนี่ยชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไง อาจารย์นิวขอเริ่มที่เรื่องของการงานนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนชาวราศีพฤษภค่ะ โอเค งานเดือนนี้ท่านได้เอ่อ five swords five of swords the Empress นะคะ แล้วก็อืม Three of Chalices นะคะ โอเค งานเดือนนี้นะคะ ภาพรวมเนี่ย เอ่อ เรียกว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงต้นเดือนอยู่พอสมควร แต่ว่าช่วงกลางเดือนเนี่ย ท่านที่ทำงานกับผู้หญิง หรือว่าตัวเองเป็นผู้หญิงและเป็นเจ้านายอยู่เนี่ยนะคะ จะสามารถบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น อ่ะ ลองมาดูรายละเอียดโดย โดยเข้า โดยรวมนะคะว่าเป็นยังไง ซูมให้ดู ไพ่สวยมากอยากโชว์ เอ่อ ท่านได้นะคะ ก็คือตัวนี้ไพ่ห้าดาบเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งอะไรในที่ทำงานกันพอสมควร ซึ่งในสำรับเนี้ยเขาบอกว่า เอ่อ มันเป็น มันเป็นเรื่องจากนิทานนะคะ ก็ ก็ถือว่าคุณเข้าไปเหมือนเข้าถิ่นเสือไปอ่ะ มันอาจจะมีงานที่ดูดีดูสวยหรู แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย อาจจะมีปัญหามาให้แก้ไข ซึ่งเหมือน เหมือน เหมือนที่ทำงานเขาอาจจะจับเราไปอยู่ในที่บางที่ที่มันมีปัญหาอยู่แล้วต้องไปตามไปแก้ไข ซึ่งมันก็จะมีคนมีเจ้าถิ่นมีเจ้านายที่ ที่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วคุณต้องไปดีลกับเขาให้ได้ ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะคะ ต้องใช้พลัง อะไรเยอะพอสมควรในการแก้ไขปัญหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่ไพ่ข้างๆเนี่ยเป็นไพ่ The Empress ซึ่งถ้าเกิดอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณทำงานกับผู้หญิงคุณจะมีเดือนนี้จะเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ทั้งถ้าเป็นผู้หญิงก็คงจะอุปถัมภ์ตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถผ่านงานไปได้ แต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย หลังประมาณ สักประมาณหวังวันหลังวันที่ห้าเป็นต้นไปจะเริ่มจังหวะมันก็จะเริ่มเริ่มมีเริ่มมีวี่แววที่จะคลี่คลายได้ แต่มันจะไปเริ่มดีจริงๆก็น่าจะประมาณวันที่สิบสามนะ มันจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่างานนี้คุณค่อนข้างที่จะเสียพอสมควร มีอะไรปักหลัง มีดาบปักหลังมาประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อจะแลกกับซึ่งความสำเร็จ เอ่อ แต่ว่า ผู้ใหญ่ค่อนผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะจะค่อนข้างให้คุณ แล้วก็เขาเข้าใจอาจจะดุหน่อยแต่ไม่ต้องไปตกใจนะคะ คนคนนี้มีความยุติธรรมแล้วก็มีความเป็นแม่สูงมาก หรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานถ้านายเป็นผู้ชายก็จริง แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะมีความมันจะอาจจะมีความไม่ค่อยเด็ดเดี่ยวเขาจะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายๆ คล้ายๆผู้หญิงจะบอกว่าผู้หญิงไม่เด็ดเดี่ยวก็ไม่ได้ แต่มันจะมีลักษณะบางอย่างที่มันที่เรียกว่า มันสามารถดีลกันได้ มันสามารถคุยกันได้ สามารถใช้ความเมตตาได้ แต่เข้าให้ถูกจุดนะคะ อืม ก็ คนคนนี้มีอำนาจค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอะไรจะสำเร็จเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแล้วแต่อารมณ์ของเขาพอสมควร แล้วก็ถึงรวมถึงตัวคุณเองอาจจะอาจจะเอ่อเพลิงเผลอใช้อำนาจหรือพูดจาอะไรที่มันดูเป็นการเป็นการใช้คำสั่งหรือเหมือนตัวเองเก่งอะไรเงี้ย แต่ว่าค่อนข้างที่จะซอฟต์นะแต่มันก็จะมีบางคนที่ไม่ค่อยชอบเราพอสมควรนะชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภเป็นธาตุดินเนี่ย เเรามีความหนักแน่น ถึงแม้ว่าจะมีคนพยายามจัดการเราค่อนข้างเยอะในบางครั้ง แต่เราก็จะผ่านมันไปได้ ไม่ได้ทำตัวหวือหวา แต่ว่ามีความมั่นคงในอารมณ์พอสมควรนะคะ ประกอบกับเดือนนี้ได้ The Empress มา ดังนั้นดาบหรืออะไรที่เข้ามาทำร้ายคุณเนี่ย คุณก็ เอ่อ เรียกว่าผ่าผ่านพ้นไปได้ ก็มีแค่ตัวหลักๆอยู่ไม่กี่คนในที่ทำงานเนี่ยที่ทำให้คุณเดือดร้อนหน่อยนะคะก็เข้าเข้าหาจังหวะดีๆแล้วกัน แต่ว่าการทำงานช่วงปลายๆนะ ท่านที่เปิดผับหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การเกษตรนะ มันจะให้คุณค่อนข้างดี จะมีการเรียกว่าช่วงออกดอกออกผลนะ ช่วงปลายๆเดือน จะมีจังหวะช่วงอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนจะได้กำไรกลับขึ้นมา หรือจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองในที่ทำงานไม่รู้ทำไม แล้วก็หรือใครที่ขายอาหารขายเหล้าขายเครื่องดื่มนะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงทำกำไรนะคะ ค่อนข้างดี ส่วนท่านที่กำลังลงทุนอะไรอยู่ รออนุมัติอยู่อืมถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ลองลองดูว่าถ้าสามารถเข้าทางผู้หญิงได้ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงานหรือคนกู้ร่วมที่เป็นผู้หญิงจะทำให้มันผ่านได้ง่ายขึ้น ถ้าเจ้าหน้าที่คนกู้คนดูแลเรื่องของเราเป็นผู้หญิงนะคะ จะเขาจะเห็นใจเราค่อนข้างมากกว่า แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย เรื่องมันอาจจะช่วงต้นๆนะ จะมีปัญหาในเรื่องในเรื่องผู้คนจะติดขัดสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ถ้าได้ผู้หญิงคนนึงมาเคลียร์มันจะฉลุยไปได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยน่ารักนะ แต่เขาจิตใจดีค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เอ่อ ทีนี้ ก็จะมีช่วง อ่ะ ก็เท่าที่ดูไม่ได้จะมีปัญหาอะไรมากที่ทำงานเนาะคุณก็ติดอาวุธพอสมควร ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยหลายๆคนเข้าข้างคุณ แต่ว่าเขาไม่ได้มีอำนาจอะไร เขาเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ก็อย่างที่บอกคุณต้องอารมณ์นิ่งๆพอสมควร แล้วปลายเดือนมันจะสบาย บรรยากาศมันจะผ่อนคลายขึ้น มันจะได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่เราทำงานมานะคะ สิ่งที่เราต้องไปโดนไปฝ่าดงอะไรมาเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จนะคะโอเค ทีนี้มาดูสำหรับท่านที่กำลังหางาน ดูซิว่าจะมีโอกาสหางานจะได้งานหรือเปล่านะช่วงนี้ อุยตายละคุณพระ โอ้ยตกใจ อ่า คุณได้ The Death นะคะ แล้วก็ได้ Ten of Pentacles ซึ่ง เออไพ่บอกว่าอย่างนี้นะ เออในช่วงต้นเนี่ย คนเหมือนเหมือนมันเหมือนเราเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะได้งานนะ แต่จะเป็นงานที่เราอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะเรียกตัวคุณ แต่คุณคงจะปฏิเสธไป เพราะว่ามันเหมือนกับมันคล้ายๆมันเดจาวูอ่ะ เหมือนเหมือนสิ่งที่เราพยายามหนีมาตลอดชีวิต บางคนเรียนจบเรื่องนี้มาแล้วไม่อยากทำเพราะที่บ้านอยากให้ทำนะคะ แต่ว่าพอจบแล้วพยายามพยายามออกจากสายงานตัวเอง หรือว่าลาออกจากที่ทำงานเดิมมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่งานใหม่ที่ ที่เข้ามาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าคล้ายๆจะเหมือนเดิม คุณก็พยายามจะหนี แต่ทีเนี้ยไพ่บอกว่าลองไปดูไปก่อนนะ เพราะสิบเหรียญขึ้นเนี่ย คือไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ดีไม่ดีไม่รู้แต่เงินเนี้ยจะงานเนี้ยจะให้เงินค่อนข้างโอเค แต่คุณก็ต้องรอหน่อยรอสักประมาณหลังวันที่สิบเป็นต้นไปนะคะ ช่วงแรกๆที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยมีโอกาสครึ่งเดือนแรกมีโอกาสผิดหวังค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหลังวันที่สิบเป็นต้นไปจะมีจังหวะดี อาจจะต้องเข้าอาจจะสามารถทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิจกรรมหรือว่าบริษัทที่มันเป็นงานกงสีจะดีนะคะ ถ้าคุณไม่ไปทำงานในบริษัทนั้น ก็อาจจะมีการทำธุรกิจกับครอบครัวตัวเอง แต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่เราหนีมาตลอดชีวิต เราไม่ค่อยมีความสุขกับมัน แต่มันได้เงินนะ ตัวเองก็ต้องเลือกเองแล้วกันนะ ว่าจะเอายังไง โอเค ทีนี้มาดูเรื่องเงินบ้างนะคะ ดูซิว่าชาวราศีพฤษภจะมีโชคลาภหรือเปล่า จะมีเงินมาจากไหนช่วงนี้ ท่านที่รอเงินอยู่ โอเคนะคะ Eight of Wands อู้ Magician and the Hermit โอ้แต่ละ Hermit ขึ้น หวยไม่ถูกแล้วสิ เอ้า มาดูกันค่ะ ก็เขาเรียกว่าท่านมีโอกาสที่จะได้เงินมาจากเอ่อคือคนที่กำลังทำโปรเจกต์อะไรที่ไม่ได้คาดหวังอาจจะเป็นงานพิเศษ หรือเป็นงานจ็อบ งานที่เจ้านายส่งมาให้ก็ทำทำไปแล้วกันอย่างเงี้ย แล้วตัวเองก็ไม่ได้คิดด้วยนะว่ามันจะแบบทำดีอ่ะ คือทำพอให้เขาแล้วแล้วไป แต่ปรากฏว่ามันได้ผลตอบแทน เงินมันอาจจะไม่เยอะนะคะ เพราะ Hermit ขึ้น เอ่อ แต่ว่าพอ Magician ขึ้นมันเป็นเงินที่เราไม่ได้คาดหวังจากสิ่งเนี้ย เหมือนเขาขอให้เราไปทำอันนี้ให้หน่อย เออ เดี๋ยวไปคุม เดี๋ยวไปเช็คอันนี้ให้หน่อยละกัน หรือเข้าประชุมแทนหน่อยละกัน ปรากฏว่าพอกลับมา อ้าว เฮ้ย ได้เงินเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงินมันไม่เยอะแต่มันก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็มีเงินมาใช้จ่ายได้นะคะถ้าถ้าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย หลายท่านนะคะช่วงปลายปลายเดือนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาไปลงคอร์สอะไรบางอย่าง มีบางคนที่ต้องไปจ่ายค่าเทอมไม่ค่าเทอมตัวเองก็ค่าเทอมลูก หรือว่ามีกิจกรรมที่เราไป ลงไปฝึกจะไปเรียนพิเศษหรือว่าไปเรียนทำอาหารไปเรียนฟิตเนสโยคะจริงๆไม่ใช่อาจจะเป็นฟิตเนสเพราะเป็น Hermit นะคะอาจจะมีเหมือนแบบลงปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องจ่ายออกไปก็เป็นเงินที่เราต้องต้องรู้รู้อยู่แล้วว่าจะต้องจ่ายแต่บังเอิญว่าเดือนนี้มันมีอะไรพิเศษเข้ามาก็เลยกลายเป็นอ้าวไม่ต้องควักเองเป็นเงินพิเศษพิเศษแล้วก็จ่ายออกไปแบบพิเศษพิเศษนะคะ ส่วนท่านที่ถามว่ามีโอกาสที่จะมีลอตเตอรี่หวยเบอร์ไหม คือไพ่มันขึ้นมาสักขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าว่ารักในสิ่งนี้รักในการ สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็ ลองดูก็ได้ค่ะ อยากให้ นี่เหมือนเหมือนมันให้หวยเลยอะก็ลองลองดูว่าซื้อกับเจ้าที่ไม่ค่อยรู้จักไม่เคยรู้จัก ถ้าเป็นคนแก่ก็จะดีนะคะ ที่แปลกๆใหม่ๆในที่ที่เราไม่เคยซื้อไม่เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีจังหวะที่โชคดี แต่ช่วงปลายปลายเดือนไม่ค่อยดี ถ้าจะลองจริงๆ ถ้ารักจริงๆนะคะสำหรับท่านที่ดูอยู่นะเอ่อ เราพูดถึงเดือนกุมภานะ ก็ลองในช่วงกลางเดือนก็มีโอกาสแต่อย่าซื้อเยอะ เพราะว่า Hermit ขึ้นมา Hermit ไม่ค่อยให้คุณกับเรื่องลอตเตอรี่หวยเบอร์บังเอิญมันมี Magician มา ก็ลองดูก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่กำลังรอกู้รออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้คือเติมให้นะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ว่าเอ่อเอกสารที่รอบางอย่างจะผ่านได้อย่างไม่น่าเชื่อ คนที่แบบไปลงคอร์สหรือว่าสอบหรือว่ายื่นขอวีซ่ายื่นขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะผ่านอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าเอ่ออาจจะต้องมีคนอาจจะต้องเพิ่มเติมเอกสารบางส่วน คือมันมันผ่านแล้วแหละ แต่ว่าเขาขอเพิ่มมานะคะ ก็ลองดูแล้วกัน โอเค จะขอคำ เอ่อขอคำ สนับสนุนเขาเรียกว่าอะไรขอคำแนะนำนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องของความรัก อ่ะสำหรับเรื่องทั่วๆไปไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภ ไพ่ Dare to be happy ขึ้นมาเยอะมาก ช่วงนี้นะคะ หลายราศีได้ตรงนี้ ดังนั้นมันก็จะแสดงบ่งบอกว่า คือพอมันเริ่มต้นปีใหม่เนี่ย หลายๆคนและชาวราศีพฤษภเองเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะแบบเฮ้ย มันเป็นปีใหม่ก็จริง ตั้ง list อะไรไว้หลายๆอย่าง แต่เราก็ยังไม่กล้าที่จะทำ ก็เลยไพ่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ปีใหม่แล้ว ลองดูก็ได้ ดีกว่าไม่ได้ทำ มีความสุขในสิ่งที่อย่างน้อยก็ได้ลงมือทำอะค่ะเอ่อมันจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้ แต่ว่าทีเนี้ยคุณตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าคุณตั้งใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือจะได้ทำอะไรบางอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ จะไปบอกรักใคร จะเปลี่ยนงานใหม่ จะสร้างบ้าน จะซื้ออะไรที่เป็นรางวัลตัวเอง ก็ลองทำดูดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยไม่ได้ทำนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาถึงสิ่งที่ทุกคนอยากอยากรู้เหลือเกิน ก็คือเรื่องความรักนะคะ อาจารย์นิวแบ่งเป็นสองช่วง ก็คือคนโสดและคนมีคู่ คนโสดครอบคลุมไปถึงคนที่ไม่มีใครคุยเลย คนที่คุยกิ๊กกิ๊กกักกักแบบเฮ้ยใช่ไม่ใช่แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่านี่คือแฟนของฉัน และคนที่เพิ่งบอกถูกบอกเลิก คนอกหัก คนเป็นม่ายอะไรเงี้ยถือว่าโสดนะคะอ่ะมาดูกันสิคะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ราศีพฤษภที่โสดอยู่จะเป็นอย่างไร วาเลนไทน์ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คิดมากเนาะ เป็นคนคิดมากจริงๆไพ่ถึงบอกว่า dare to be happy นะคะ โอเค you got two นะคะอ่าเป็นไพ่ the Empress นะคะ อ่าไม่ใช่ Empress ไพ่ High Priestess นะคะ ขึ้นมาแล้วก็ Queen of Chalices แล้วก็ Three of Swords เอ่อไพ่บอกว่าคนโสดเนี่ยเป็นคนคิดเยอะ ตัวคุณเองเนี่ย กว่าเวลาที่มีใครสักคนเข้ามาคุณจะชอบมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่ค่อยจริงใจ หรือคนคนนี้ก็จะมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่มันไม่แบบ คลิกกับเรา คือ คุณจะศึกษาเสมอแล้วคุณก็จะมีทฤษฎีว่าคนที่จะเข้ามาจีบจะต้องจีบฉันแบบนี้หนึ่งสองสามเธอจะอยู่อยู่ approach เข้ามาแบบเฮ้ยเป็นแฟนหรือเข้ามาแบบ อะไรแบบที่ไม่ไม่ใช่ที่เราตั้งใจเอาไว้อะคุณจะรู้สึกทันทีว่าแบบเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยอ๋อเบื่อไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนที่เรียกว่าคนโสดเนี่ยมีทฤษฎีค่อนข้างเยอะอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะว่าเวลาคนเขาจีบกันชอบกันต้องทำยังไงแต่พอเอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็เลยจะแบบ เฟลนิดหน่อยในในสิ่งที่คนเข้ามานะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่บอกว่า เอ่อคนที่เอ่อรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีคนจริงๆถูกมีคนที่แอบชอบเรานะเป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ลองสำรวจดูนะคนเราชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ใกล้ใครก็จะมีคนชื่นชมไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็ตามนะคะเวลาที่มีคนได้คุยกับคุณเขาจะรู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่แบบมีความเป็นแม่สูงมากเป็นเพศเป็นเพศแม่เพศหญิงหรือแม้กระทั่งผู้ชายก็ดูแลคนอื่นแล้วก็มีความอบอุ่นความหนักแน่นค่อนข้างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือด้านที่เรา present ให้เขาดูเขาก็จะหลงไหลในเราด้านด้านในด้านนั้นสิ่งที่เขาไม่รู้คือเราประเมินคนทุกคนที่เข้ามาคนคนนี้เป็นยังไงคนคนนี้น่ารักคนคนนี้ดีไหมนิสัยยังไงเขาปฏิบัติต่อเพื่อนยังไงเราประเมินทุกอย่างตลอดเวลา ก็เลยทำให้เราอะพยายามที่จะมองข้ามคนที่เข้ามาหาเราไปมีความรู้สึกว่าเขามีข้อบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเดือนนี้อาจารย์ว่ามีแนวโน้มว่าช่วงวาเลนไทน์นะคะ คือหลังจากที่เขาประเมินแล้วเราประเมินเขาเขาประเมินเราแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาแล้วคุณก็อาจจะทำด้วยคำคำพูดทำร้ายอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องกระเจิงออกไปนะคะหรือว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบคำพูดอย่างหนึ่งคนราศีพฤษภยังคงหลายคนยังคงลืมความรักครั้งเดิมหรือว่าลืมคนที่ไม่สมควรที่จะรักไม่ได้ก็เลยทำให้คนที่เข้ามาตอนนี้เขากล้ากล้ากลัวกลัวหรือเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่คุณจะหลุดไปจากวงนี้สักทีเมื่อไหร่คุณจะมามองเขาจริงๆสักทีนะคะ มันก็อยู่ที่เราเนี่ยมันติดที่เรานี่แหละแต่ว่าเดือนแต่ว่าวาเลนไทน์เนี้ยน่าจะมีใครเข้ามาแบบชัดเจนนะซึ่งคุณจะ คุณก็ถอดหน้ากากออกมาแล้วนะคุณก็เผยความเป็นของคุณมาให้เขาเห็นแล้วว่าฉันเป็นแบบนี้รับได้ไหมโอเคไหมอย่างเงี้ยนะคะฉันไม่ได้ดีอย่างเดียวนะฉันก็มีความเป็นนางมารร้ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้แต่ร้ายสุดก็แค่นั้นแหละแต่ว่าไอ้คำพูดบางอย่างของเราเนี่ยหรือว่าคำพูดของเขาอาจจะทำให้เราอะรู้สึก สูญเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่อยากจะคุยกับเขาต่อเขาอาจจะเขาอาจจะพูดในเรื่องที่เราไม่อยากฟังหรือมีอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งเราเองไปทำร้ายความรู้สึกเขาก็เลยคนโสดเนี่ย ก็ก็เงียบๆไปคือมีคนเข้ามาแหละแต่คุณอาจจะปฏิเสธเขาไปนะคะเพราะมันยังไม่ใช่ดั่งใจของคุณ คุณน่าจะรู้จักคนนี้ค่อนข้างดีนะ รู้อยู่แล้วว่าเขาเดี๋ยวมันต้องมาแน่อะไรเงี้ยนะโอเคส่วนคนที่กำลังคุยคุยอยู่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณก็ด้วยคำพูดของคุณน่ะเขาก็ดีกับคุณนะแต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่แบบ คุณชอบไปตัดสินคนน่ะเออคือทุกคนที่เข้ามาคุณประเมินหมดก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งถอยถอยออกไปห่างๆออกไปจะถามว่า happy ไม่ happy ไหมก็อยู่ที่คุณนี่แหละคนโสดคุณนี่แหละคือตัวคือ keyword ทั้งหมดเลยนะคะแต่ดังนั้นเดือนนี้ก็อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่อ่ะได้ลิ้มรสประสบการณ์มีคนมาบอกรักแต่บางทีคนที่มาบอกรักมันไม่ถูกสเปคนั่นเองก็รอละกันว่าจะเจอเจ้าชายในฝันของคุณหรือเปล่านะคะ อ้าวโอเคทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่กันบ้างชาวราศีพฤษภที่มีคู่ อ่ะแป๊บหนึ่ง เราอยากจะรู้ ว่า สำหรับคนที่จะไปบอกรักอันนี้ขออันนี้ขอพอสมคนมีคู่ไว้ก่อนนะคะ ถ้าชาวราศีพฤษภที่โสดอยู่ จะไปบอกรักคนอื่นในวาเลนไทน์อ่ะในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ใช่วาเลนไทน์จะเป็นอย่างไร The Fool แล้วก็ Hangman อ่ะ ก็เวลาถ้าคุณไปบอกรักเขานะคนคนนั้นเขาจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยพูดเล่นเหรอเรารู้จักกันมาก็ตั้งนานเราคบกันมาตั้งนานแล้วเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเธอแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยดังนั้นไอ้คำที่เราบอกไปนะมันก็ จะค้างคากลายเป็นว่าเขาอ่ะเขารับฟังแต่เขาไม่รับรู้อะไรประมาณนี้ แล้วคุณเองก็จะแบบกลัวเสียหน้าก็จะทำแบบขำๆอ่ะชาวราศีพฤษภมีข้อเสียอย่างหนึ่งกลัวเสียหน้า เวลาที่ไปจีบใครหรือเข้าหาใครอ่ะคุณชอบทำแบบทำเล่นๆเพราะว่ากลัวว่าจะโดนปฏิเสธออกมาแล้วจะเสียหน้า ก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่ค่อยจริงจัง มันก็เลยคาราคาซังอยู่นะคะ เท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยมีหลายคนที่แบบ เอ้ยแบบเอ้ยเขากันปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยไปพูดเล่นๆอย่างเงี้ยเขาไม่เอานะเขานึกว่าเราเขานึกว่าเขาเราพูดเล่น แต่ ไพ่บอกว่ามันก็ดีกว่า refer จากเมื่อกี้นะคะ dare to be happy บอกรักดีกว่าไม่เคยบอกเลย ถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่อย่างน้อยเราก็พูดไปแล้วนะคะ จะสำเร็จไหม ก็เขาก็แบ่งรับแบ่งสู้อะแล้วคุณเองก็เขาเรียกว่าอะไรอะคุณได้เก้า เก้าถ้วย การบอกรักของคุณหรือการบอกความรู้สึกของคุณมันไม่ได้ดูจริงจังเท่าที่ควร เขาก็เลยไม่มั่นใจดังนั้น ดังนั้นเรารู้แล้วนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จจริง ๆ คุณต้องจริงจังแล้วก็จริงใจเข้าหาเขานะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ได้สละโสดจ้า อ้าวโอเค กลับมาที่คนมีคู่ โอเค Knave of อันนี้เป็นไพ่ Knave of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Wands การกลับมาการค้นพบ แล้วก็อู้ Eight of Cups โอเค สำหรับคนที่มีคู่นะ ช่วงต้นเดือนให้ระวังการมีปากเสียงระหองระแหง เพราะว่าอีกแล้วอ่ะอีโก้ค่อนข้างสูง ฉันต้องได้แบบนี้ ฉันต้องทำแบบนี้ แต่ตั้งแต่แต่ว่าช่วงกลางเดือนเดือนนี้นะคะ มีแนวโน้มมีเกณฑ์ที่คุณคนที่อยู่ไกลจากคนรักจะได้เจอกัน จะได้กลับมาใช้เวลาร่วมกัน อาจจะเป็นเราได้ไปรับ หรือเราอาจจะเดินทางไปหาเขานะคะ ช่วงช่วงประมาณกลางกลางเดือนเป็นต้นไป จริงๆอาจารย์ให้ตั้งแต่วันที่เจ็ดไปเลยเจ็ดหรือสิบเจ็ดช่วงจังหวะช่วงนั้นนะคะเจ็ดถึงสิบเจ็ดเป็นช่วงจังหวะที่จะได้พบจะได้เจอคนที่รอคอยกันมานานหรือคนที่มีใครสัญญาเอาไว้ว่าเราจะกลับมาหานะก็จะได้เจอกันนะคะหรือคนที่กำลังระหองระแหงทะเลาะทะเลาะกันคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยช่วงประมาณกลางเดือนคุณจะเคลียร์ได้เพราะว่าบางครั้งบางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเนี้ยพอกลับมาแล้วมันแบบเออว่ะเราอะคิดถึงกันเรายังรักกันเรายังมีความรู้สึกดีต่อกันนะดังนั้นมันก็จะเคลียร์ปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะเอ่อ แล้วก็คุณได้อิทธิพลของไพ่แปดถ้วยดังนั้นไพ่แปดถ้วยบอกว่าคือแปดถ้วยปกติมันจะไม่ค่อยสมหวังแต่ไพ่สำหรับสำรับนี้นะคะ คุณอาจจะเกิดอาการแบบเฮ้ย มันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าดีจังเลยอะที่เขาเลือกฉันอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันจะมันจะเป็นเดือนที่เรากำลังคิดถึงในวันที่เราได้เจอกันครั้งแรกในวันที่เราได้พบกันครั้งแรกมันก็เลยทำให้ความเดือดร้อนความไม่ลงรอยความไม่พอใจมันมลายหายไปดังนั้นเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนที่แห่งการเรียกว่าเป็นการเคลียร์ปัญหาถ้าช่วงต้นเดือนลดอีโก้ลงหน่อยนะเพราะคุณเห็นแล้วม้ามันก็แบบกระโจนไปขนาดนี้ นะคะ ถ้าคุณถ้าคุณไม่ฟังใครมันก็ขาดใช้ดาบใช้ดาบไปอะมันไม่ตัดขาดหรอกแต่มันเจ็บนะคำพูดเนี่ยมันเจ็บที่สุดเวลาพูดอะไรไปต้องระวังอีโก้ลดมาได้ถ้าเราอยากยังอยากมีเขานะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าจะเคลียร์ได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะด้วยด้วยลักษณะบางอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราต้องมาต้องต้องระลึกถึงว่าคนคนนี้สำคัญกับเราจริงๆดังนั้นคนที่มีปัญหาการคุยเคลียร์ได้ค่ะชาวราศีพฤษภที่ที่มีคู่อยู่นะคะแล้วก็ห่างเหินกันไปเดี๋ยวได้กลับมาพบพบกันนะคะเอ่อแต่ว่ามันก็ยังมีอาการมันก็ยังจะมีอาการแบบงอนๆกันอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ฉันเชื่อว่าคุณมันคุณสองคนน่ะฝ่าฟันกันไปได้เพราะเท่าที่ดูไพ่ค่อนข้างโอเคแล้วก็สวยนะคะ อืมทีนี้ อืมนอกจากเดี๋ยวนะนอกจากจะมีการกลับมาหาแล้วยังมีการชวนกันไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวด้วยช่วงกลางๆเดือนนะมีการจูงไม้จูงมือกันไปเปิดตัวกับที่บ้านต้อนรับเป็นอย่างดีแต่มันก็เกิดจากการฟอร์สการบังคับทำไมเธอไม่เปิดตัวฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอกลางเดือนปุ๊บพาไปเลยจ้าเจอกันดินเนอร์กับที่บ้านเปิดตัวทันทีอ่ะก็มีความสุขไปอีกนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีมือที่สาม สำหรับคนที่ เป็นมือวางอันดับหนึ่ง ฉันมาก่อน ดูซิเดือนนี้จะเป็นยังไง เดือนนี้นะคะเขาบอกว่า ก็ เอ่อจะมีจะได้รับการเอาใจใส่จากคนรักค่อนข้างดีนะคะเอ่อหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนแรกเขาอาจจะดูคุณอาจจะดูเย็นชากับเขาอะแต่เขาจะมีวิธีละลายของคุณคือคุณโกรธคุณโมโหไปแต่เขาก็จะมีของขวัญมีอะไรมาให้นะก็ลองดูแล้วกันว่าชายหนุ่มคนนี้จะจีบลูกปะลูกปั้นกลับมาได้สำเร็จไหมแต่อาจารย์เชื่อว่าได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาอะกลับมาหาคุณก็จริงแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอะมันยังไม่ขาดกันซะทีเดียวนะคะแต่คุณตัวคุณเองอาจจะอาจจะโฟกัสอยู่ที่การกระทำของเขาก็ก็ลองดูแล้วกันอาจารย์เชื่อว่าคนที่มีปัญหามือที่สามเนี่ยเราจะได้รับการเอาใจใส่จากผู้ชายคนนั้นค่อนข้างดีจากคู่ของเราค่อนข้างดี แต่ถามว่าจะเคลียร์คัดเป็นเลยไหมเก้า เอ่อ เก้าดาบยังคงค้างอยู่จันเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่จบไม่ง่ายแต่ว่าแนวโน้มเดือนนี้เราจะเป็นคนสำคัญแล้วมันก็คงต้องใช้เวลาสักระยะในการเคลียร์ตัวเองและเคลียร์ปัญหานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณเขาเรียกว่าได้ความสนใจจากคู่ของคุณมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้สิหลายๆคนอาจจะรู้สึกสะใจเบาๆเล็กๆว่าแบบฉันได้เขามานะอาจารย์ไม่รู้นะว่ามันโอเคหรือเปล่าแต่ว่าไพ่มันมันโพสิทีฟสำหรับคุณมันเป็นทางบวกสำหรับคุณ แล้วคนที่ เป็นมือที่สามล่ะ จริงๆอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากจะดูในเรื่องนี้เนาะเราไม่ค่อยสนับสนุนในเรื่องนี้แต่อาจารย์เชื่อว่าในบางครั้งมันก็มีมันอยู่ในอารมณ์ทุกข์อะ มือที่สามโอเค เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่คุณตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนและมองสถานการณ์ได้ชัดเจนอาจารย์ รู้สึกโอเคและดีใจที่คุณได้สองดาบไพ่ของ Royal ไพ่แห่งศักดิ์ศรีขึ้นมาหลายคนที่เป็นมือที่สามคุณจะมองเห็นโลกได้กว้างขึ้นคุณจะชัดเจนกับตัวเองแล้วรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอยู่ในสถานะอะไรแล้วคุณจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องหลายคนอาจจะตัดสินใจเลิกรา ออกมาจากชีวิตคนอื่นเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้คุณมีศักดิ์ศรีมากเกินกว่าที่จะไป ไป ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นคุณได้อิทธิพลของไพ่พระไพ่ The Emperor นะคะเป็นไพ่ที่มีความสำคัญในการตัดสินใจแล้วมีอำนาจตอนเนี้ยแล้วมันมีสองดาบเข้าประกบดาบตัวนี้สีน้ำเงินเป็นไพ่แห่ง Royal เป็นไพ่แห่งความสัตย์ซื่อเป็นไพ่แห่งเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อราชนิกูลเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นไพ่แห่งศักดิ์ศรีที่แบบค้ำคออ่ะกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำอ่ะดังนั้นเดือนนี้คุณจะมีสิ่งคุณจะสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องได้อย่างถูกต้องและได้รับเสียงชื่นชมจากคนรอบข้างนะคะอะไรที่มันไม่ถูกต้องคุณจะทำให้มันถูกต้องดังนั้นถ้ามันความสัมพันธ์มันไม่โอเคมันผิดพลาด ชาวราศีพฤษภที่เป็นมือที่สามอยู่คุณจะทำคุณจะทำตัวเองให้ ได้รับความชื่นชมและก็ได้รับการยอมรับจากสังคมอีกแบบหนึ่งนะคะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องไม่ต้องไปเสียใจนะคะ คุณทำถูกแล้วอ้าวโอเค ทีนี้เรามาดู ไพ่คำแนะนำดูซิไพ่อยากจะแนะนำอะไรเรื่องความรักให้กับชาวราศีพฤษภ Drop it อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีทิ้งค่ะ นะคะอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นตัวถ่วงของเรื่องของชีวิตของความรักของเราอยู่ก็ทิ้งมันไปนะคะแล้วก็เราจะไปเริ่มต้นทุกอย่างที่ดีใครที่ทะเลาะกันอยู่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปรับความเข้าใจกันซะหรือคนโสดอยู่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าทำไมโสดนานจังบางครั้งเรื่องบางเรื่องที่มันทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในการคบใครสักคนเนี่ยคุณอาจจะต้องลองทิ้งมันลงไปแล้วเอามาพิจารณาดูดีๆซิว่าจริงๆแล้วชีวิตฉันต้องการอะไรความรักมันสำคัญหรือเปล่าถ้ามันสำคัญมันอาจจะต้องมีการทิ้งเรื่องทิ้งอีโก้ทิ้งอะไรบางอย่างออกไปนะคะทิ้งทฤษฎีหนึ่ง สอง สามแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าความรักไม่สำคัญคุณก็ทิ้งตรงนั้นไปแล้วไปทำมาหากินชีวิตสู้ต่อค่ะ อ่ะโอเคจนกว่าจะเจอกัน เดือนหน้านะคะก็สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดี